พากันดูดีๆนะพระเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขายโยอย่าไปปล่อยให้ความอยากเขาครอบงำเราพยายามรู้กายรู้ใจเราพยายามอดทนอดกลั้นรู้จักควบคุม วิเคราะห์ชี้เหตุชี้ผล หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราเราต้องพยายามปรับปรุงตัวเราแก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลาอย่าให้ความอยากความโลภเข้าครอบงำวันงานกฐินของเราวันที่ยี่สิบหกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีควันหลงเยอะแยะหลายเรื่อง นี่ญาติโยมโทรมาหามากล่าวมาบอกมาเตือนกัน เห็นแล้วบางทีก็น่าละอายอยู่ ญาติโยมเยอะหลายร้อยหลายพันหลายหมื่น มีทั้ง ขโมยขโจรมีทั้งล้วงกระเป๋า มีทั้งลงทาน โทรมาหาโทรมาบอก ชี้เหตุชี้ผล คนเราอยู่ด้วยกันเยอะๆนี่ก็บางคนก็มา ด้วยความทะเยอทะยานอยากบางคนก็มาด้วยความโลภบางคนก็มา แสวงหาผลประโยชน์ ก็ได้ โทรมาหาโทรมาบอกก็แก้ไขปัญหากันไป ทางโรงทานก็บางทีญาติโยมมาทำบุญให้ทาน ก็ด้วยจิตใจที่หวังดี อยากให้ทุกคนได้อยู่ได้กินได้อิ่ม ไอ้คนที่มาคอยคนก็เอาถุงมาใส่บอกว่าให้ รับเข้าแถวเอา ก็ยังไม่ได้ขึ้นโต๊ะขึ้นอะไรก็แย่งจับใส่ถุงแบกนี้ก็มี บางทีเอารถมาจอดรอเอาไว้ที่โน่นทางลาน ทางบ้านยมเลือง เอาใส่ถุงใส่ถุงแย่งเอากับมือบางทีเอาตั้งขอให้ขึ้นโต๊ะแจกให้ก่อนก็ คนที่รออยู่ก็มีถ้าเห็นแล้วก็น่าละอายเนอะ จิตใจของคน คนที่จะเอามาทำบุญให้ทานก็ อยากจะให้ทุกคนได้อยู่ได้กิน คนที่จะเอาก็ไม่รู้จักพิจารณา ก็ขอให้ได้เอาเอาก็ยังไม่พอก็จับแบ่งแย่งกับมือใส่ถุงใส่อะไรหรือแย่งถุงเอานี้ไปเลย เห็นแล้วก็น่าละอายจริงๆ กิเลสของคนความอยากความทะเยอทะยานอยากหรือความหิวโหย บังคับ ขาดการวิเคราะห์ตัวเองแก้ไขตัวเองขาดการกะประมาณ เฉพาะโรงทานก็ยังไม่พอ เห็นว่าล้วงกระเป๋ากันเยอะล้วงกระเป๋ากันเยอะ ฟ้องหลายเรื่องอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็ที่โรงครัว ญาติโยมก็เอามาไว้เพื่อที่จะทำกับข้าวกับปลาถวายพระ ถวายพระ ทำกับข้าวกับปลาเอาไว้ที่โรงทาน ก็มีบางคนนะบางคน ก็ไปละลาบละล้วง ไปหยิบไปฉวยเอานี้ก็มี เยอะ เป็นบางคน ก็พอรู้ๆอยู่ก็พอรู้ๆอยู่ ถ้ารู้ตัวก็ให้เลิกเสียนะ รู้ตัวก็ให้เลิกเสียมันเป็นอุปนิสัยที่ไม่ดี เพราะว่า ทางโรงครัวโรงทานอยากจะรับประทานข้าวปลาอาหาร ก็ทำให้ตลอดอยากจะทานเยอะทานมากทานน้อยทานได้เลยที่โรงทาน ไม่ต้องไปเกรงกลัวทานให้อิ่มซะก่อนค่อยไปก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปหยิบไปฉวยไปละลาบละล้วงในทางครัวมันเป็นอุปนิสัยที่ไม่ดี ที่ญาติโยมมามาทำบุญให้ทาน ถ้าพวกท่านหยิบฉวยไปในอานิสงส์ส่วนบุญที่จะกว้างขวางออกไปก็ขาดตกบกพร่องไปเสีย ลำบากไปเสีย ทั้งทางครัวก็ลำบาก ทางโรงทานก็ลำบากก็อยากให้ทุกคนได้อยู่ดีมีสุขอยากให้ทุกคนได้กินอิ่มหนำสำราญ ถ้าเราไปเอาคนเดียวเอาไปนั่นไปคนเดียวไปหยิบไปฉวยไปเสียนั่นก็เป็นวิบากกรรมเป็นบาป มันจะติดตามตัวพวกท่านไปอันนี้ก็เป็นบางคน เป็นเฉพาะส่วนถ้าพอจะ นั่นได้เดี๋ยวถ้าบอกไม่เชื่อฟังหลวงพ่อก็จะประกาศชื่อให้เลยนะ โอกาสหน้า ประกาศชื่อว่าใครเป็นใครใครทำอุปนิสัยอย่างนี้ ก็ ก็พอมองเห็นอยู่ก็พอมองเห็นอยู่อยู่ที่นี่คงไม่มี ก็ชาวบ้านของเรานี่แหละ เป็นบางคน ก็บอกกล่าวเตือนกัน ไม่ใช่ว่าแพงไม่ใช่ว่าหวง อยากให้เป็นระเบียบให้เป็นระเบียบเรียบร้อย คนเราถ้าไม่ได้ฝึกฝนตัวเราเองแล้วแก้ไขตัวเราเองแล้วมันก็ยาก มีเท่าไหร่ก็ไม่ได้มองหน้ามองหลังคนอื่นจะลำบากหรือเปล่า ญาติโยมเอามาถวายเพื่อที่จะให้กับส่วนรวม อานิสงส์จะได้กว้างได้ขวางเราก็ได้อยู่ได้กิน ก็ทำให้ทุกคนทำให้ทุกคน ก็หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ถ้าพูดไปก็เหมือนกับว่าตัวตัวเรานี่ยึดตัวเรานี่หวง ถ้าคนเราไม่มีระเบียบเรียบร้อยในภาพรวมมันก็ดูไม่ดี เราต้องแก้ไขให้อยู่ในภาพรวม อยู่ในความดีความงาม เขาก็โทรมาหาโทรมาแจ้งโทรมากล่าวโทรมาเตือนว่าทำไมวัดถึงเป็นอย่างนี้คนของวัดถึงเป็นอย่างนี้ เห็นแล้วได้ยินได้ฟังแล้วมันน่าละอายมากทีเดียว ถ้า ทาง โน้นไม่โทรมาบอกมากล่าว มาแจ้งก็คงจะไม่ได้พูด บอกกล่าวเตือนกันทางครัวก็บอกได้เลยนะ ใครมานั่นก็บอกให้ทานให้อิ่มไม่ต้องกลัวอยากจะทานทานลงไปโรงทานก็มีหลวงพ่อก็ทำให้ อย่าไปหยิบไปฉวยของในครัว เล็กๆน้อยๆมันก็เป็นบาป แต่อยากจะได้ก็ขออนุญาต คนต้องอยู่วัดต้องดูแลช่วยกันแก้ไขช่วยกัน ไม่ให้คน มีบาปอกุศลติดตามตัวไปเราก็ต้องช่วยกันแก้ไข บอกไม่เชื่อฟังก็อย่าให้เข้ามาวัดเลย ก็หลายคนอยู่ มองเห็นอยู่ ก็แทบทุกวันก็มี เราก็อยากจะให้ได้อานิสงส์ส่วนรวมส่วนกว้าง ไม่มีใครห่วงไม่มีใครแพงโลก แต่อยากให้เป็นระเบียบ อยากให้มันถูกต้อง ต่างคนก็ต่างจะไปหยิบไปฉวยไปโน่นไปนี่ก็เลยเละ ไม่ว่าพระว่าโยมชีจะเอาจะทำอะไรก็ต้องรู้จัก พิจารณาช่วยกัน วันนี้พระเรา กับทิศศึกใหม่หลายคนช่วยกันไปย้ายเต็นท์ มาที่หน้าโรงทานให้สักสี่เต็นท์เอาไว้เต็นท์เดียว หน้ากลาง <coughs> จะได้ลมเงา ยิ่งคนเยอะเท่าไหร่ปัญหาก็ยิ่งเยอะตามมาถ้าเราไม่แก้ไขมันก็ยิ่งจะหนักเข้าไปเรื่อยๆแต่เราไม่พูดไม่จาไม่บอกไม่กล่าว มันก็เหมือนกับการปล่อยปละละเลย ทุกคนก็มีกิเลสกันหมดนั่นแหละจะกิเลสมากกิเลสน้อยกิเลสหยาบกิเลสละเอียด เราก็ค่อยแก้ไขกันไปอนุเคราะห์กันไป มองดูในภาพรวมแล้วเราก็ต้องช่วยกัน บางคนก็เห็นแก่ตัวเยอะบางคนก็มีความเสียสละอยากจะให้ทานขนมาเท่าไหร่ก็ ขนหนีไปเท่านั้น มันดูไม่ดี บางทีก็แย่งเอากับมือเลย ยังไม่ได้ขึ้นโต๊ะอะไรก็ขอขึ้นโต๊ะก่อนขอขึ้นโต๊ะก่อนก็แย่งเอากับมือทั้งถุงทั้งอะไรไปทั้งกล่องทั้งอะไรแบกไป คนเยอะแยะนะกิเลสของคน ความอยากความทะเยอทะยานอยาก หลายสารพัดอย่างทั้งความหิวก็บีบบังคับทั้งความอยาก ถ้าไม่ได้ฝึกไม่ขัดไม่เกลาเรามันก็นะทีนี้เขามาโทษก็มาโทษวัดนะทำไมวัดหลวงพ่อถึงเป็นอย่างนี้วัดหลวงพ่อถึงเป็นอย่างนั้น เขาโทรมาหาเมื่อวานเนี่ยหลายเยอะด้วย หลวงพ่อก็ได้ตั้งแต่แก้ตัวว่าเออกิเลสของคนก็เป็นอย่างนี้แหละ เราดูใจของเราเราทานให้มันหมดเราอย่าเอาไปกักไปขัง ดีแล้วแหละที่มีคนเอาไปช่วยกินก็บอกกันให้มันหมดจะไม่ได้เสีย แต่มันก็อาจจะเอาหลายวิธีเอาด้วยความโลภเอาด้วยความอยาก ไม่รู้จัก กับประมาณไม่รู้จักพิจารณาไม่รู้จัก มองว่าคนหมู่มากจะได้อยู่ได้กินหรือเปล่า ก็สารพัดอย่างที่จะแก้ไขในคำที่เขา มาถาม กิเลสของคนมันก็เป็นอย่างนี้แหละเรามาจัดการกิเลสของเราแล้วก็จัดการ ในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวให้เป็นระเบียบทางครัวก็ให้เป็นระเบียบ จะนั่นก็บอกกล่าวอย่าทำอย่ามีอุปนิสัย มาจับมาฉวยมาโน่นมานี่แทนที่บุญส่วนนี้จะได้กระจายให้กว้างขวางกลับสูญหายไป มันดูไม่ดี ไม่ใช่ อยากให้ทุกคนได้มีอยู่ดีมีความสุขลงทานก็ทำให้มาทานทานให้อิ่ม ไม่ใช่ว่าไม่ทานบางทีสิกับข้าวกับปลาจะมาทำลงทานกับหยิบฉวยไปเสีย แทนที่ คน หมู่มากจะได้รับประทานก็ไม่ได้รับประทานก็มี ต้องพยายามบอกเห็นแล้วก็บอกทันทีเลยหรือมาแจ้งหลวงพ่อเลยนะ แต่หลวงพ่อก็พอมองดูอยู่มองออกอยู่ว่าใครเป็นใคร ก็ต้องพยายามกัน อยากให้อยู่ดีมีความสุขอยากให้เป็นระเบียบทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำให้หมดนั่นแหละ ไม่เอาอะไรหรอกบวชมาไม่หวังอะไรทั้งสิ้นไม่เอาอะไรทั้งสิ้น บวชมาก็เพื่อละ มาออกจากสมมุติ ภายนอกมาอยู่องค์เดียวก็ มาแก้ไขปัญหาอยู่องค์เดียว ก็หลายปี ไปอยู่มาก็มีหมู่มีคณะตามมาอยู่องค์เดียวก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร มีอะไรก็ทำไป หลายคนขึ้นมาคนโน้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นปัญหาก็ตามมาก็ช่วยกันแก้ไข อะไรไม่ดีก็รีบแก้ไขเสีย อะไรที่มันดีแล้วมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่ทิฏฐิมานะความเห็นแก่ตัวเข้าห้ำหั่นกัน น่าละอายนะมันน่าละอายไม่ว่าพระว่าโยมชี น่าละอายมากทีเดียว อย่าให้หลวงพ่อได้ตรงเอ่ยชื่อ อันนี้ก็ได้ยินข่าวทราบข่าวอยู่ที่อื่นก็เหมือนกันบอกว่างั้น ที่อื่นก็เหมือนกัน เวลามีการมีงานแล้วก็เตรียมพร้อมนะ รถมาจอดเอาไว้ก็ใส่รถเป็นคันรถไปเลยก็มี เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาให้ความถูกต้องเป็นที่ตั้ง ถ้าปล่อยปละละเลยละหลวมเกินไปมันก็ดูไม่ดี ถ้าพูดมากก็ว่าจู้จี้จุกจิก ถ้าไม่รู้จักแก้ไขตัวเองแล้วก็ลำบากอยู่ เอาตั้งแต่บุญจะเอาตั้งแต่ธรรมแต่กิเลสไม่รู้จักละมันก็ไม่ถึงจุดหมาย วันนี้อากาศก็รู้สึกว่าแจ่ม สดชื่นขึ้นมา อีกสักสองสามเดือนอีกสักสองสามเดือนก็จะได้ชมดอกทุ่งทานตะวัน ที่ไปช่วยกันปลูกประมาณสี่ไร่ห้าไร่ เดี๋ยวนี้ก็โตขึ้นเป็นคืบแล้วเป็นศอกแล้ว พากันเอาปุ๋ยไปลง ก็จะได้เป็นสวนดอกไม้ เดือนสี่เดือนห้าก็จะได้เป็นดอกกัลปพฤกษ์เต็มสวนมะลิวัน ที่คุณแม่มะลิวันท่านได้ฝากเอาไว้ให้เป็นสมบัติของส่วนกลางเป็นสมบัติของทุกคน ใครไปใครมาก็ได้อาศัยไอ้ความร่มรื่นร่มเย็น นั่นแหละ ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ได้สร้างบุญใหญ่ <coughs> ฝากเอาไว้กับสมมุติ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทางปางลีลาของคุณหมอสถาพรท่านก็ได้ ซื้อที่ดินให้ถวายให้ตั้งวัดก็เป็นอานิสงส์ใหญ่ฝากเอาไว้กับแผ่นดินไม่สูญหายไปไหน เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของส่วนกลางเป็นสมบัติของส่วนรวม เรามีโอกาสได้เราได้ร่วมกันสร้างให้เกิดประโยชน์ ฝากเอาไว้กับแผ่นดินพวกเราจากไปคนรุ่นใหม่ก็มาสานต่อ ส่วนการชำระกิเลสเราก็ต้องเจริญสติเจริญปัญญาเข้าไปขัดเกลาอบรม การอบรมขัดเกลาดวงจิตวิญญาณนี่ถ้าไม่เอาจริงๆนี่มันยากนะ มันยากมันมีแต่ความโลภความอยากความทะเยอทะยานอยากทั้งความหิวทั้งสมมุติอะไรบ้าบีบบังคับ บางทีก็น่าเห็นใจ แต่ก็ต้องทำให้ถูกวิธีถูกแนวทาง ให้รู้จัก ความเสียสละให้รู้จักพรหมวิหารให้รู้จักการละความเห็นแก่ตัว มีตั้งแต่สร้างความเห็นแก่ตัวใส่ตัวเองแล้วมันจะเป็น นี่เป็นศีลติดตามตัวไปไม่ไม่จบไม่สิ้น แนวทางนั้นมีมาตั้งนานความถูกต้องนั้นมีมาตั้งนาน ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าท่านค้นพบนั่นแหละท่านออกจากวังไปแสวงหาธรรมก็มาประกาศให้ทุกคนได้รู้นั่นแหละหลักของอริยสัจ ความจริงของชีวิต แต่พวกเราเข้าไม่ถึงมีตั้งแต่เอากิเลสเข้าไปปิดเข้าไปหุ้มไปห่อเอาไว้ มันก็เลยยาก กิเลสหยาบกิเลสละเอียด กิเลสทั้งรูปทั้งรสทั้งกลิ่นทั้งเสียง ทั้งความอยากความหิวสารพัดอย่าง ถ้าไม่ขัดไม่เกลาแล้วมันก็ ไม่เบาบางมีแต่จะหนาขึ้นไปเรื่อยๆ <coughs> ตั้งใจรับพรกันขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกัน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง การสร้างความรู้ตัวก็เพื่อที่จะไปอบรมใจ ไปละกิเลสที่ใจไปควบคุมใจไปชี้เหตุชี้ผลทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง หลงอะไรหลงความคิดอารมณ์ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมด้วยกัน ถ้าเราสังเกตทันใจคลายออกใจแยกออกจากความคิด ก็เรียกว่าวิปัสสนา เราก็จะเข้าใจคำว่าอัตตากับอนัตตาไอเราแยกส่วนนามธรรมใจก็วางอัตตาตัวตนทางด้านสมมุติทางด้านรูปกายนี้กายก็เบาใจก็ว่างการทำความเข้าใจก็ต้องตามมาอีก เพียงแค่ระดับของสมมุติเราก็ยังแก้ไขกันลำบากอยู่ ไอ้เรื่องวิมุตติมันก็ยิ่งยากเข้าไปอีกจิตใจที่หลุดพ้น เราก็ต้องพยายามแก้ไขตั้งแต่สมมุติเรามีความเสียสละละกิเลส ละความโลภละความโกรธละความทะเยอทะยานอยากบริหารอบรมตัวเราให้เป็นความอยากแม้แต่นิดเดียว ต้องเป็นเปลี่ยนเป็นความต้องการของสติปัญญาก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นความต้องการของสติปัญญาได้เราต้องรู้เรื่องของใจของเราให้ได้เสียก่อน คลายใจออกจากขันธ์ห้าคลายใจออกจากความหลงเราก็ดับความเกิดของใจละกิเลสของใจจนมันไม่มีอะไรเหลือ ความอยากเกิดขึ้นที่ใจแม้แต่การเกิดได้นั่นแหละเราถึงจะมองเห็นชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไร ส่วนมากใจก็อยู่ในคุณงามความดีหลงบ้าง ถูกต้องบ้างหลงบ้างมันหลงอยู่แล้วล่ะถ้าไม่หลงไม่เกิดหรอก เกิดอยู่ในภพมนุษย์แล้วก็ยังไปเกิดต่อในทางด้านความคิดทางด้านอารมณ์อีกแถมเกิดด้วยความทะเยอทะยานอีก มันหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราไม่พิจารณาจริงๆแก้ไขจริงๆมันก็ยากอยู่ มันก็ขอให้อยู่ในอานิสงส์ของกองบุญกองกุศลเอาไว้ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำก็ต้องพยายามกัน สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันให้ สักคืบสักนาทีสองนาทีก็ยังดีนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันนะ